โอ้ย ยายนางเบิ่งไลฟ์สดอยู่บ่บอกยายบีออกมาแน่ ไปไหนอ่ะรถอ่ะ โอ้เขาใส่ต้นไม้ เป็นไงลูกนี่หล่าฮ้อนติลูก นี่หล่าฮ้อน โอ้ขี้อยู่โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ สวัสดีค่ะ ตา เรียกตา ตา แล้วจะพาต้าวแฝดกลับขอนแก่นแล้วค่ะ ยายบีมาเก็บของแล้ว ยายบีเกเรแล้วยายบีเกเรแล้ว ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เบอร์อภิสิทธิ์ใส่อีกโทรมาหาข่อยเนี่ยเนาะ ขอสายคน อันคุณอภิสิทธิ์นะจ้าพะนะ ที่โทรมั่วแท้ เจ้าก็ได้ ปิดหน้าต่างก่อน นี่มันคอเซ็นเตอร์มาหาข่อยบุ น้องไปไหนอะลูกน้องเพชรไปไหนอะลูก ไหนน้องเพชรล่ะ ฮะ น้องเพชรอยู่ไหนอะลูก พี่จาน เห็นหลานข่อยบ่ โอ้โบโบโอโต้ มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว <laughs> มาสองคนเลย No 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 ขึ้นไปไหนยายอยู่นี่ลงมา มามามาอย่าพึ่งนะอย่าได้นะ อย่า ให้น้องลงก่อน เดี๋ยวเหอะมา โอเคไป เวลาน้องจะลงก็ให้น้องลงก่อนไม่ต้องไปซุกน้องเข้าใจบ่ กลับอยู่ค่ะพูละฮอดสิ้นเดือนพูละสิมาใหม่ <laughs> สิ้นเดือนมื้ออื่น โอเคไหมคะ โอเคเดี๋ยวยายอาบน้ำให้นะ เดี๋ยวยายจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ ยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะพี่น้องอาบน้ำก่อนโอโต้อาบเสร็จจะเป็นน้อง อาบแทน โอโต้ใหญ่ก็จริงนี่ไม่ได้ให้ <laughs> พี่บีนี้เที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย บอกมาเป็นนี่ไปส่งมายี่นางถ้าโดนๆพุ่น โอ้ยหยุดไปเลย หยุด วันนี้ก็หยุด หยุดเอ้ยหยุดอย่าทานนะ มามามา ไปไปไปลูกไปไปไปโอโต้มีผ้ายังน่ะ เดี๋ยวยายเอาผ้าให้น้องก่อนมา เดี๋ยวผ้าให้ไม่ต้องออกมานะอยู่ในนั้นแหละ ไปเอาผ้าไปให้โอโต้ไปลูกไป เอาผ้าไปให้พี่โต้เด้อไปโอ้ยไปไปไป เอาผ้าไปให้โต้นั่นน่ะนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายแตนอาบน้ำให้เด็กๆก่อนนะคะ เดี๋ยวยายแตนปิดไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ